สวัสดีครับอยู่ผม notesecret นะครับ ก็เจอกันแล้วกับ Seven Knights สอง นะครับผมมาถึงคอนเทนต์ที่ หลายๆท่านอาจจะรอคอยนะครับ หรือว่าหลายๆท่านรอจนไม่รอแล้วนะครับผมนั่นก็คือ Raid Guild นั่นเองนะครับ ตั้งชื่อคลิปว่า Raid Guild หนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วกันนะครับ คือ ผมจะมาบอกแค่พื้นฐานนะ จะไม่พูดถึงการทำแต้มให้ได้เยอะที่สุดนะครับ อันนั้นเป็น เทคนิคของแต่ละท่านก็แล้วกันนะครับ อันนี้ผมจะ ให้เป็นแค่ ไกด์คร่าวๆนะครับ ว่าต้องใช้ตัวอะไรบ้างเนาะในการป้องกัน ในการขัดบอสอะไรประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยว เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม ขอเริ่มจาก ไอ้นี่ก่อนนะครับไอ raid ที่เป็นลาวาก่อนเนาะมันชื่อ raid ว่าอะไรวะ เมื่อกี้เพิ่งเปิดมานะครับ ดินแดนเพลิงลุกโชนนะครับอ่าตัวนี้เลยนะครับผมเนี่ยตัวนี้จะมีเผาไหม้นะครับ มีเผาไหม้แต่ว่า เผาไหม้เนี่ยเขาจะมีแค่เอ่อ ไอ้ skill ที่เป็น skill ที่เราต้องไอ้นี่หรือเปล่าไม่มั่นใจ skill ที่เราต้องขัดมั้ง เออนะครับ ประมาณนั้นเออน่าจะใช่นะผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่า skill ไหน อ่าแต่ว่ามันมีแค่ skill เดียวเราไม่ต้องกลัวนะครับ พวก skill นี่เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันเนาะ ไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับส่วนใหญ่เราก็ มาหลบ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 มันอยู่แล้วนะครับ โอเค เริ่มเลยแล้วกันนะครับ ขอเริ่มที่ Mastery ก่อนนะครับ เนื่องจาก damage สองตัวหลักของผมจะเป็นสายสมดุลเนาะ เพราะฉะนั้น เลเวลยี่สิบห้านะครับเราก็จะเป็นพลังโจมตีทั้งหมดนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เวลห้าสิบนะครับผมจะใช้เป็นความเสียหายพันธมิตร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอาทั้งเดี่ยวด้วยทั้งหมู่ด้วยนะครับแต่ว่า คุณลองไปปรับดูแล้วกันนะครับว่าอันล่างหรืออันบนอันไหนจะแรงกว่ากันนะครับเพราะว่า damage หลักที่เราใช้จะเป็นอีวานกับเอเลเนียไออีเลเนียเนี่ย damage หลักๆเขาจะเป็นหมู่ส่วนอีวานน่ะอีวานม่วงนะครับอีวานที่ล่างที่เป็นเอ่อถอดเสื้อ ส่วน damage เขาจะเป็น skill เดี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาอันล่างสุดแล้วกันนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ไปปรับเอาเองนะย้ำอีกครั้งนะครับนอกนั้นก็เป็นโจมตีหมดเลยนะครับผม อ่าแล้วก็ บอก codex ไว้หน่อยแล้วกันนะครับคร่าวๆนะครับพลังโจมตีผม แปดพันเก้าร้อย นะครับพลังป้องกันผม สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า นะครับเลือดผม สามหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับที่จริง codex ไม่มีผลอะไรเนาะนอกจาก อ่ามันจะมีผลแค่คะแนนนะครับส่วน raid guild เนี่ยยังไงทุกคนผมว่าตีไหวอยู่แล้วนะครับ แค่แบบ เราอาจจะแบบตีได้แต้มน้อยลงหรือว่าอะไรพวกนี้มากกว่านะครับผมมันอยู่ที่ระดับ พวกพลังโจมตีพลังป้องกันของเราเองนะ อ่ะไป ไปดูตัวละครกันดีกว่านะครับ รอบนี้ผมเพิ่งลงไปอันเดียวนะแล้วก็เดี๋ยว อันอื่นๆเดี๋ยวตามมาที่หลังนะครับขออันนี้ก่อนละกันเนาะอันนี้ง่ายสุดแล้วนะครับในสามอันเนี้ยผมว่าลุกเพลิงลุกโชนเนี่ยง่ายที่สุดนะครับ ของผมนะตอนนี้นะครับง่ายที่สุดแหละเข้าใจง่ายมันสอนง่ายไม่ใช่อะไรหรอก อ่ะโอเค มาดูตัวละครที่เราจะใช้นะครับตัวละครที่จะใช้นะครับตัวแรกนะครับนั่นก็คือแทโอนั่นเองนะครับไหนๆเราจะใช้ damage เป็นสมดุลแล้วเนาะตัวที่ลดเกราะตัวที่แท้งได้ดีที่สุดนะครับ อ่าแล้วก็คล่องตัวมากที่สุดนะครับนั่นก็คือแทโอนั่นเองนะครับที่จริงอ่ะผมใช้ตามนี้เลยนะครับ เอ่อตามไอ้อันบนสุดเนี่ย นะครับที่เขาใช้กันอันดับอันดับต้นๆเนี่ยผมก็จะใช้ตัวนั้นแหละที่เขามีนะครับเอลิเนียคางุระแทโออีวานนะครับ ส่วน สัตว์เลี้ยงผมไม่มียูไงผมก็เลยใช้เคลนะง่ายๆประมาณนี้นะครับไกด์คร่าวๆเนาะ อ่ะแทโอนะครับก็จะใส่เป็นเซต speed นะครับแล้วก็ อ่า ใช้เป็น ลดเกาะนะครับจันทาอ่าแล้วก็มีคางุระนะครับคางุระใส่เซตเพิ่มเวล skill นะครับคางุระนี่ก็จะเป็นตัว support ที่เพิ่มพลังโจมตีได้เยอะนะครับแล้วก็ มีเกราะป้องกันสำหรับตัวที่พลังโจมตีเยอะที่สุดนะครับพลังโจมตีเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นสองตัวนี้แหละไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็เพิ่ม ใส่ประดับเป็น เอ่อ ย้อนกลับนะครับก็คือลดพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดเกราะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ติดลด cooldown ไว้สักอันนึงแล้วกันเนาะ ส่วน อีวานนะครับ กับเอลิเนียก็ใส่ของโจมตีที่ทุกท่านมีได้เลยนะครับที่จริงผมไม่ควรใส่เซตหมิงนะคือผมไปก๊อปปี้มาก็เลย ใส่เป็นเซตหมิงนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยเนาะ ใส่เป็นพวก แหวนโคเซตประดับคีออฟคีอะไรแบบนี้นะครับ ตามนั้นเลยใส่แบบ damage เท่าที่เรามีนะครับแผนผมใช้เป็นแผน critical สองนะครับ อันนี้คือ ผมเอามาใช้ ผมลืมเปลี่ยนนะตอนแรกผมว่าผมจะเปลี่ยนเป็นแผนอื่นเนาะแต่ว่าดันใช้ critical สองไปแล้วเดี๋ยว raid อื่นก็น่าจะไปใช้แผนอื่นเอาละกันไม่เป็นไรเราสอนแค่ basic คร่าวๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป เริ่มกันเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับไม่รู้ว่าไมค์ดังเกินไปหรือเปล่านะคลิปเก่าๆผมว่าไมค์มันเบานี้ผมเลยปรับใหม่ อ่ะโอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับผม อ่ะ อันดับแรกนะครับสิ่งที่ทุกท่านต้องทำนะครับก็คือ ปิด skill อัตโนมัติของแทโอนะครับเพราะว่าตำแหน่งการแท้งของ ตัวละครเราเนี่ยสำคัญมากๆนะครับแล้วก็ เตรียมกดใช้ buff สัตว์เลี้ยงเลยนะครับผมกดให้ได้ไวที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้เนาะอันนี้ผมตีปุ๊บเดี๋ยวผมก็กดแล้วนะครับแต่ว่า ผมจะ warp ไปหลังบอสก่อนนะครับผมจะให้แทโอเนี่ยแท้งอยู่อีกฝั่งหนึ่งเสมอนะครับผม อ่านี่นะครับอ่าอันนี้คือ setup คร่าวๆนะครับเราจะยืนประมาณนี้นะครับหันมุมกล้องประมาณนี้อ่ะ ช้าๆชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะหันมุมกล้องประมาณนี้นะครับตัว damage ตัว heal นะครับพวกคางุระพวกอีวานอะไรพวกนี้อิเรเนียจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับผมหมุนหมุนหมุนมุมกล้องมาซ้ายมือเนาะส่วนแทโอ จะให้อยู่ขวามืออันนี้คือมุมที่ผมถนัดนะครับ skill ที่เราจะกดนะครับผมก็คือ skill ขวาสุดตลอดนะครับผมจะไม่กด skill อื่นเลยยกเว้น อยากจะย้ายไปข้างหลังบอสแบบไวๆเราจะใช้ skill ซ้ายสุดเนาะ skill ซ้ายสุดเนี่ยมันจะทำให้เราไปอยู่หลังบอสได้นะครับ อ่ะอันนี้ก็เล่นแทโอตัวเดียวพอนะครับเดี๋ยวค่อยรวมอัศวินที่หลัง อ่ะมาเริ่มเลยแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ ตีไปเรื่อยๆบอสจะใช้บาทา ผู้ปกครองนะครับบาทาผู้ปกครองมันจะ มันจะเป็น damage รูปพิซซ่าเนาะแล้วมันจะแหว่งอยู่นะครับแหว่งตรงตัว damage เราพอดีนะครับเราก็เอาแทโอไปแทงนะครับ อ่าเอาแทโอหลบ ปุ๊บเสร็จแล้วนะครับแนะนำนะครับแนะนำให้เอากลับมาไว้ที่หัวบอสเหมือนเดิมนะครับ เอาแทโอกลับมาไว้ที่หัวบอสนะ อ่า นี่ หลังจากนั้นนะครับบอสจะตีปีกนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอกอให้อีกสักนิดนึงเนาะ ไอ้ skill บอสตีปีกนะครับ เนี่ยคุณดูนะเห็นไหม skill ที่เป็นบอสตีปีกเนี่ยวง วงมันจะเป็นข้างๆอ่ะอาจคุณอาจจะเห็น skill เนี้ยจากบอสตัวอื่นนะครับ เวลาคุณเจอ skill ตีปีกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการตีปีกหลอกเพื่อ skill ต่อไปหรือเป็นการตีปีกหลอกเพื่อฟาดหางนะครับแนะนำนะครับพอบอสตีปีกเสร็จ ให้เอาแทโอเนี่ย ไปรวมอยู่กับ ฝั่ง damage นะครับให้เอาตัวแท้งเนี่ยเออไปรวมอยู่กับฝั่ง damage นะครับเพราะว่า skill ต่อไปที่บอสจะใช้เนี่ย มันมีโอกาสที่จะเป็นฟาดหางสูงมากนะครับผมอ่ะไปไปดูกัน ปึ๊บ อ่ะนี่ครับฟาดหางนะครับ คือถ้าเราไม่เอาแทโอมาฝั่งเนี้ย พวกเนี้ยจะโดนฟาดหางนะครับผมเต็มๆนะครับ ถามว่าจะให้ย้ายสามตัวไปหาแทโอได้ไหม ย้ายได้แต่มันลำบากนะครับผม เราสู้เราย้ายแทโอตัวเดียวดีกว่า นี่แหละคือประโยชน์ของแทงนะฮะ อ่า หลังจากฟาดหางเสร็จ อ่า อันนี้เขาจะใช้ลูกแก้วเพลิงนะครับ ลูกแก้วเพลิงก็ให้มาอยู่ให้ไกลที่สุดนะครับผม อ่า พอมันไล่เสร็จนะครับ พอบอสไล่เสร็จบอสจะ พ่นลูกอุกกาบาตมาลูกหนึ่งนะครับผม หลังจากนั้น ให้เรารีบเอาแทโอนะครับ ไปไว้หน้าบอสเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยมันจะมีไอ้ตุ่มๆตะป่ำขึ้นไม่เป็นไรนะครับ อ่า ไว้ หน้าบอสนะครับ ย่างก้าวแห่งความไอ้ผู้กุมอำนาจเนี่ย พอมันใกล้ไล่เสร็จเราก็รวมอัศวินนะครับผม รวมอัศวินมานะครับ ให้มันพุ่งให้เสร็จแล้วเราค่อยเข้าไปนะครับ อย่าเพิ่งเข้าไปเลยนะ มันจะมี skill วงกว้างรอบบอสอีกทีหนึ่งอ่า นี่ปุ๊บเสร็จแล้วก็แท้งตามปกติเลยครับ อ่า นี้ก็ให้ขัดแล้วนะ จบ phase แรกไปแล้วนะครับผม แล้วมันก็จะวนอยู่อย่างนี้แหละเหมือนเดิมนะครับ อ่า เราก็ดูว่าบอสลุกมาทำอะไรนะครับ บอสลุกมาตบหนึ่งที อ่า บอสลุกมาฟาดปีกนะครับ อ่ะ พอฟาดปีกเนี่ย ส่วนใหญ่หลังจากฟาดปีกนะครับ บอสจะปล่อย skill หมู่มาต่อจากฟาดปีกอีกทีนึง ให้เราต้องรวมอัศวินแล้ววิ่งออกนะครับผม แต่ถ้าใครแบบ อ่า เตรียมตัวทันอะไรอย่างเงี้ย เราก็เตรียมแค่แบบเอาแทโอไปไว้ข้างหน้าบอสก็ได้ แต่ว่าหลังจากฟาดปีกเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะ ยังไม่รีบเอากลับไปนะครับ จะรอให้มันออก skill ต่อไปก่อน ปุ๊บ ฟาดปีกปุ๊บ อ่ะ เหยียบย่ำนะครับ อ่ะ เหยียบย่ำมาก็ลากออก ปั๊บ แล้วก็กลับไปแทงที่เดิมนะครับ บนหัวบอส อีกคนละฝั่งกันเหมือนเดิม อ่ะ อันนี้ตีปีก อ่ะ ตีปีกปุ๊บ ย้ายกลับมานะครับ ย้ายฝั่ง ฟาดหาง ฟาดหางเสร็จกลับไปที่เดิม แล้วก็ตบ จะเป็นประมาณนี้นะ อ่า ถ้าบอสตีปีกปุ๊บ ย้ายกลับนะครับ ตีปีกปุ๊บ ย้ายกลับเลย อ่า บาทาผู้ปกครอง อันนี้คือมันไม่ฟาดหางนะ มันใช้บาทาเราก็หลบนะครับ อ่า แล้วลูกแก้วเพลิงมานะครับ เราก็เดินออกนะฮะ คร่าวๆคือถ้ามันตีปีกก็ให้เราย้ายไปอยู่ข้างหลังแค่นั้นแหละเนาะ อันนี้เป็นมุมอร่อยนะครับ เราก็กลับมาที่เดิมนะครับ กลับมาที่มุมอร่อยของเรา อ่า ยางกาวผู้คุมอำนาจนะครับ พุ่งเสร็จก็เอาออกก่อนนะครับผม อ่า แล้วก็มาขัดนะครับ ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวสัตว์เลี้ยงใกล้จะใช้ได้แล้วก็เตรียมใช้สัตว์เลี้ยงนะครับ ใช้ให้ได้ไวที่สุดนะ อ่า เนี่ย เราจะได้แบบ ใช้ได้สามรอบนะครับ อ่า บาทาผู้ปกครองมานะครับ อ่า ก็เอากลับมารวมแป๊บนึงนะครับ แล้วก็กลับไปที่เดิมนะครับ อ่า มันตีปีกปุ๊บ เราก็เอากลับมารวมนะครับ มันน่าจะออกฟาดหาง ไง เห็นไหม แค่นี้เองนะ แล้วก็ตบนะครับ ตบขวา อ่าฟาดปีกอ่าฟาดปีกต่อไปน่าจะเป็นเหยียบย่ำหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับอ่าส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> เหยียบย่ำแล้วก็ออกนะครับรวมออกแล้วเราก็มายืนคนละฝั่งเหมือนเดิมนะครับ อ่า อ่าอันนี้ตีปีกนะครับหลังจากตีปีกเอากลับมา อ่าเป็นลูกแก้วเพลิงนะครับไม่ยอมฟาดหางนะครับไม่เป็นไร ถ้าเป็นลูกแก้วเพลิงลูกแก้วเพลิงเราแค่เอาตัวออกแค่นั้นเองเนาะ ทำเหมือนเดิมนะครับพอมันพ่นมาปุ๊บ เราก็ไปยืนแท้งที่เดิมนะครับ อันนี้อันนี้คือ ผมจะรวมแยกอัศวินใหม่นะอ่าพุ่งพุ่งเสร็จก็ บึ้มนะครับแล้วก็ยืนแท้งคนละฝั่ง ผมพยายามหามุมให้มันแบบเราหลบง่ายๆนะครับ อ่า คาถาผู้ปกครองนะครับอันนี้ก็อ่ารวมนิดนึงนะเพื่อความชัวร์นะครับเดี๋ยวเอลิเนียตาย อ่าตีปีกปุ๊บอ่ามันตีปีกเราก็หลังจากตีปีกเสร็จก็เอาตัวมารวมกันนะครับ อ่ามันฟาดหางเสร็จก็เอาตัวกลับไปไว้ที่เดิมนะครับ อ่าตีปีกแล้วนะครับอืม นี่ฟาดเหมือนเดิมนะครับ เหยียบย่ำนะครับเหยียบย่ำมาก็เอาออกนะครับออกทั้งทีมเลยแล้วก็กลับไปแท้งใหม่ ประมาณนี้นะครับ ที่อยากให้โฟกัสจริงๆคือไอ้ตีปีกนั่นแหละนะครับฟาดปีกนี่ยังไม่เท่าไหร่นะครับ อ่าลูกแก้วเพลิงนะครับลูกแก้วเพลิงมาก็ลากหลบนะครับ อ่า ปึ๊บมาพ่นไฟมานะครับผมเอาไปยืนคนละฝั่งนะครับให้มันพุ่ง อ่านี่ให้มันพุ่งไปตรงนู้นนะครับ เนี่ยย่างก้าวเสร็จปุ๊บมันพุ่งแล้วเราก็ต้องเอาออกนะอย่าลืมนะครับ อ่าต่อไปก็ขัด อ่าขัดไม่ทันนะครับ <laughs> แย่จริงๆนะเผื่อได้คะแนนเยอะกว่านี้ด้วยนะถ้าขัดทันนะครับ อ่านี่บาทานะครับอ่าเห็นเห็นมันมันมันโดนนิดนึงเราก็หลบได้นะครับลากหลบได้ อ่านี่กลับมาแทงที่เดิมอันนี้มันตีปีกอุ้ยโดนนะครับตีปีกทีนึงนะครับ อุ้ยยังดีนะครับย้ายกลับมาให้มันฟาดหางฝั่งนี้ทันนะไม่งั้นมันฟาดตรงนี้หมดเลยนะครับ ฟาดหมดเลยก็เรียบร้อยนะฮะโอ้เรียบร้อยนะครับอันนี้อันนี้โลกนิดนึงนะ มุมมันเริ่มแคบนะครับกดสัตว์เลี้ยงเลย เอาง่ายๆคือฟาดปีกแล้วคุณกลับไปอยู่ข้างหลังอะคุณอย่าเล่นโลกเหมือนผมนะ ช่วงท้ายนะครับ น่าจะไม่งงเนาะเดี๋ยวลอง ถ้างงก็ลองดูอีกรอบหนึ่งก็ได้แล้วกันนะครับผม ผมอาจจะพูดเร็วไปหรือเปล่าไม่รู้ก็ เราก็พูดตามที่ เห็นนะครับประมาณนี้เนาะ อ่า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ raid guild แรกนะครับผม raid guild ของ ไอ้ ลาวานะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับ raid guild นะครับ เดี๋ยว raid อื่นน่าจะมาวันอื่นนะครับ ขอไปซ้อมก่อนนะ เดี๋ยวเอา เอาทีละอันแล้วกันเนาะ แค่นี้เราก็มีไว้กวาดล้างอาทิตย์หน้าแล้วนะครับ ก็โดนลดแต้มแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หายไปแค่ อ่า ห้าพัน เท่านั้นเองใช่ไหม ห้าแสน สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่น นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ ห้าพัน นะครับ เราก็กวาดล้างได้แล้วสบายๆนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันกับโรคระบาดแล้วก็รัตติกาลนะครับ น่าจะมาพรุ่งนี้นะ หรือไม่ก็ถ้าว่างก็อาจจะมาคืนนี้เลยนะครับ แต่ว่าเอาเพลิงลุกโชนไปก่อนละกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ใครมีเทคนิคหรือมีตัวละครใส่ของที่แนะนำที่ทำแต้มได้ดีกว่านะครับ ดีกว่านี้ก็ลองแนะนำมาในคอมเมนต์ละกันนะครับผม แต่ว่าที่ผมใช้ตัวพวกนี้ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ อ่า คนใช้เยอะที่สุดนะครับ ผมจะเน้นที่คนใช้เยอะที่สุดแล้วกันเนาะ เพราะว่ามัน มันง่ายต่อการจัดทีมของทุกท่านนะครับ เนี่ยอย่างบางคนใช้ไอรีน คางูระ แทโอ อีวาน อย่างเงี้ย มันก็ได้แหละเนาะ แต่ว่าคือเอลิเนีย คางูระ แทโอ อีวาน มัน เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ มันห่างกับอันดับสอง อันดับสาม เยอะมากนะครับ เนี่ยบางคนก็ใช้เอลิเนียแทงเนาะ เอาไอรีนไอ้นี่เลย ไม่มั่นใจว่าที่เขาใช้ไอรีนด้วยนี้เขาอาจจะแบบสแปมไอรีนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าใช้แทโอใช้อะไรพวกนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็นั่นแหละ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวตัวอื่นๆจะรีบตามมาที่หลังนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ